เสร็จแล้วนะครับ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับ วิธีการดูน้ำมันว่าทอดได้ไม่ได้นะครับ ง่ายๆครับผม นี่หยอดไปแสดงว่าแตกแล้วครับผมได้แล้ว เสร็จแล้วครับผม โอ้ยเป็นไงพี่น้อง ฟูฟอดเลยครับผม สวยงามครับ รูปหัวใจรูปหัวใจ นี่ครับ ต้องทำ สวัสดีครับพบกับลุงเอ็กพาแซบเช่นเคยนะครับ วันนี้ ลุงเอ็กมานำเสนอเมนูครับผม โอ้เมนูที่จุกจิกแล้วก็ทำยากนะครับ นี่ครับยำปลาดุกฟูครับผมวันนี้ลูกค้าสั่งนะครับมันหยุดรับจ็อบนะครับ ไม่ใช่รับจ็อบสิไม่ได้ไปตัดหญ้าลืมพูดผิด นี่ครับทำออเดอร์นะครับ ออเดอร์ยำปลาดุกฟูส่งลูกค้าครับผมวันนี้35กล่องครับผม โอ้โห เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ยายก็กำลังขูดแครอทเตรียมเครื่องนะครับนี่ขึ้นช่าย หอมแดงมะม่วงซอยครับผม เดี๋ยวก็จะแกะเอาเนื้อมันนะครับไม่ใช่เนื้อมันนะครับเนื้อปลาดุกครับผม แกะเอาเนื้อปลาดุกแล้วก็เอาไปสับนะครับจริงๆแล้วต้องเอาไปย่างนะครับแต่นี่ทำเยอะครับผม5 กิโลกว่านะครับ ก็เลยต้องนึ่งเอาครับใส่ซึ่งนึ่งก็ได้นะครับถ้าไปย่างมันไม่ทันครับผม เยอะมาก นี่ครับเสร็จแล้วมาแกะเอาเนื้อแบบนี้นะครับ ลุงแอ๊กนี่เอาหมดเลยนะครับ เนื้อที่หัวเนื้อที่หาง เอาหมดเลยครับผมเดี๋ยวเราก็ไปสับนะครับสับให้ละเอียดแล้วเราก็ไปทอดครับผมเวลาทอดแล้วมันก็จะไม่มีก้างนะครับ กินได้หมดครับผมกรอบเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะสับครับสับแล้วก็จะไป ทำการผสมนะครับ ว่า ลุงแอ๊กจะทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับผม นี่ครับพอเราแกะเสร็จแล้วครับ เราก็นำมาสับแบบนี้ครับสับให้ละเอียดเลยนะครับ นี่ครับสับแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับผม มาเดี๋ยวก่อนทอดนะครับลุงแอ๊กจะบอกสูตร น้ำจิ้มนะครับ ว่าปรุงยังไงต่อหนึ่งที่นะครับ นี่ครับ เครื่องปรุงก็จะมีชูรสนะครับถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ มีมะนาวนะครับ มีน้ำเชื่อมครับผม มีน้ำปลาครับผมมีแค่นี้แหละครับ แล้วก็จะมีพริกครับผม เดี๋ยวลุงแอ๊กจะปรุงให้ดูแค่หนึ่งที่นะครับเพราะว่าลุงแอ๊กทำเยอะครับผม ลุงแอ๊กจะบอกว่าหนึ่งที่อัตราการปรุง ใช้อะไรขนาดไหนนะครับตามสูตรเลยครับผมรับรองว่าอร่อยเข้มข้นเป๊ะๆเลยครับผม เริ่มกันเลยครับผม นี่ครับชูรสหนึ่งที่ก็ใส่ประมาณนี้นะครับผมอันนี้35ที่นะครับ ลุงแอ๊กจะปรุงให้ดูแค่ที่เดียวครับผมก็ คล้ายๆเราแบบทำหนึ่งที่หนึ่งชุดหนึ่งกล่องครับเราปรุง แค่หนึ่งที่นะครับอันนี้35ที่ลุงแอ๊กคงตวงให้ดูไม่ครบหรอกครับเพราะมันเยอะหนึ่งที่เราก็ใส่ไปนะครับ ชูรสครับผม นี่ครับอัตราส่วนนะครับดูดีๆนะครับ ง่ายๆครับผมนี่ใช้กระบวยแบบนี้นะครับกระบวยมาตรฐานครับผม หาซื้อตามตลาดได้ครับผม ตักน้ำมะนาวขึ้นมาเลยครับหนึ่งกระบวยเต็มๆแบบนี้นะครับใส่ลงไปเลย แล้วก็เสร็จแล้วน้ำปลาครับผมอัตราส่วนของน้ำปลานะครับ หนึ่งกระบวยเต็มๆเหมือนกันครับผมตักขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับเท่ากับมะนาวครับผม เสร็จแล้วครับผมน้ำเชื่อมนะครับน้ำเชื่อมนะครับอัตราส่วนครับผม ตักขึ้นมาเต็มๆเหมือนกันครับผมกระบวยแบบนี้นะครับ หนึ่ง สอง แค่นี้ครับผมอัตราต่อหนึ่งที่นะครับการปรุงสรุปแล้วก็ชูรสนิดหน่อยครับผม แล้วก็น้ำมะนาวหนึ่งกระบวยครับผมเต็มๆเลยครับน้ำปลาหนึ่งกระบวยเต็มๆครับผมน้ำเชื่อมสองกระบวยเต็มๆครับอัตราส่วนก็คือ น้ำมะนาวหนึ่ง น้ำปลาหนึ่ง น้ำเชื่อมสองครับผมแค่นี้นะครับ จบเลยครับรับรองว่ารสชาติพอดีเป๊ะๆเลยนะครับ นี่ครับตอนนี้ลุงแอ๊กปรุงครบ35ที่แล้วนะครับอย่างที่ตวงให้ดูนะครับเสร็จแล้ว เราก็ใส่นี่ครับ พริกที่เราปั่นไว้ครับใส่ลงไปครับผม กะเอานะครับพริกเนี่ยอย่าให้เผ็ดมาก ไม่เผ็ดเราค่อยเติมนะครับชิมแล้วมันไม่เผ็ดเราค่อยเติมทีหลังได้นะครับ ใส่ลงไป ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวไม่เผ็ดเราเติมได้ครับผม เสร็จแล้วครับผมนี่ครับ ถั่วป่นนะครับใส่ลงไปครับผม ถั่วทอดนะครับลุงแอ๊กทอดเองนะครับแล้วก็เอามาทุบป่นๆครับใส่ลงไปเลยครับผม มันจะเพิ่มความมันของน้ำยำนะครับเปรี้ยวหวานเค็ม ตามด้วยถั่วทุบนะครับมันจะมีความมันครับผมใส่ลงไปนะครับ เสร็จแล้วครับผมนี่ครับ ขึ้นช่ายครับผม ใส่ลงไปเลย เยอะๆนี่แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตามด้วยนะครับหอมแดงซอยนะครับ ใส่ลงไปครับผม นี่แบบนี้เลยครับผม นี่ครับ เสร็จแล้วครับผม ทำการคลุกเคล้านะครับ นี่ครับ พี่น้องดูน้ำยำลุงแอ๊กพาแซ่บครับผม กำมังเบอร์เลอร์ครับผม35ที่นะครับวันนี้จัดส่งลูกค้าครับผม นี่ครับโอ้ยหอมหอมมะนาว นี่ครับประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเสร็จแล้วก็ชิมดูครับผม รสชาติก็เป๊ะๆนะครับตามที่บอกให้ตวงนะครับเราบอกว่ารสชาติถึงจะไม่เป๊ะเท่าไหร่ก็ อาจจะใกล้เคียงเพราะว่าคนเราน้ำหนักมือไม่เท่ากันนะครับแต่ลุงแอ๊กทำบ่อยครับผมเป๊ะๆครับผม มาครับมาดูวิธีการผสมนะครับ นี่ครับเราก็กะมานะครับหนึ่งที่ก็ประมาณนี้นะครับ ใส่ลงไปครับผม นี่อาจจะเยอะไปครับผม ประมาณนี้นะครับ นี่ครับเนื้อปลาดุกนะครับ เสร็จแล้วครับผม นี่ครับอัตราส่วนนะครับเกล็ดขนมปังประมาณถ้วยเล็กแบบนี้นะครับกะเอานะครับ นี่ครับ ต่อหนึ่งที่เยอะไปใส่แค่นี้พอนะครับ เสร็จแล้วคลุกเคล้าคลุกเคล้าครับ แล้วก็ อุ้ย เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ ใส่น้ำมันพืชลงไปผมต้องเป็นน้ำมันใหม่เท่านั้นนะครับมันจะไม่มีกลิ่นครับผม ใส่ลงไปแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการคลุกเคล้าแบบนี้นะครับ เกล็ดขนมปังนี่เราอย่าไปใส่เยอะนะครับใส่เยอะเดี๋ยวมันไม่อร่อยนะครับเราต้องกะอัตราส่วน พอดีพอดีนะครับมันไม่ยากหรอกครับกะ ใส่เยอะได้ก็ทอดได้ครับผมแต่ว่ามันจะไม่อร่อยนะครับเราต้องใส่พอดีพอดีกับเนื้อปลาครับผม ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยว รอน้ำมันร้อนนะครับเดี๋ยวลุงแอ๊กจะทอดให้ดูนะครับโอเคครับผม นี่ครับเสร็จแล้วนะครับตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับวิธีการดูน้ำมันว่าทอดได้ไม่ได้นะครับง่ายๆครับผมนี่หยอดไปแสดงว่าแตกแล้วครับผมได้แล้ว เสร็จแล้วครับผม โอ้ยเป็นไงพี่น้อง ฟูฟอดเลยครับผม สวยงามครับ รูปหัวใจรูปหัวใจ นี่ครับ ต้องทำเล่นไฟเป็นนะครับดูไฟเป็นนะครับถึงจะทอดได้ เห็นไหมครับ เหลืองสวยงามครับผมประมาณนี้นะครับเดี๋ยว เนี่ยพอมันเงียบเสียงมันเงียบหน่อยแล้วก็แสดงว่าได้แล้วครับผมตักขึ้นเลยนะครับ นี่ครับผมแผ่เบลเลอร์เบลเตอร์เลยครับผม แผ่ที่สองครับพี่น้อง ได้แล้วจุ่มอย่างนี้รู้เลยว่าได้นะครับแล้วก็สลัดนิดนึงครับผม สวยงามครับพี่น้อง ตักขึ้นเลยแบบนี้ครับผม โอ้แตกกระเด็น นี่ครับประมาณนี้แหละครับ เสร็จแล้วครับผมก็จะวางสลัดแบบนี้นะครับ นี่ครับวางสลัดลงไปข้างกล่องครับผม กินได้ด้วยแล้วก็เพิ่มความสวยงามด้วยครับนี่ครับอีกกล่องนึง วางลงไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอา นี่ครับถั่วลิสงทอดนะครับโรยลงไปครับโรยหน้าปลาดุกฟูนะครับ โรยแบบนี้นะครับเนี่ย นี่คือเสร็จเรียบร้อยครับผมปลาดุกฟูนะครับลุงแอ๊กทำให้ดูแค่นี้นะครับเพราะว่าลุงแอ๊กต้องทอดอีกหลายกล่องพี่น้องออเดอร์เยอะนะครับพี่น้อง นี่ครับแล้วก็น้ำจิ้มก็เดี๋ยวเราตักใส่ถุงนะครับเป็นชุดๆไป ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ แจกสูตรกันไปฟรีๆครับผมยำปลาดุกฟูนะครับทำกินก็ได้ทำขายสร้างอาชีพครับผม ทำตามลุงเอ็กพาแซ่บได้นะครับ แรกๆมันก็ ถ้าไม่เคยทำมันก็ยากหน่อยครับผมทำไปเรื่อยๆแล้วก็จะรู้มือนะครับ นี่ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงเอ็กพาแซ่บด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับให้ช่องน้อยๆด้วยนะครับพี่น้อง ทำตามลุงเอ็กพาแซ่บได้เลยนะครับทำแล้วไม่อร่อยไม่เป็นไรครับผมทำบ่อยๆเดี๋ยวก็อร่อยเองนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม